นี้มาดูกิจกรรมดีๆของไปรษณีย์ไทยนะครับที่จะส่งต่อพวงหรีดสานบุญซึ่งผลิตจากวัสดุกระดาษรักโลกครับ แนวโน้มการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซในขณะนี้นะครับถือว่ายังคงทำรายได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยส่งผลให้ธุรกิจบริการด้านการขนส่งและอุตสาหกรรมการผลิตบรรจุภัณฑ์มีการเติบโตตามไปด้วยครับอย่างไรก็ตามแม้กิจกรรมดังกล่าวนี้จะสามารถสร้างมูลค่าได้เป็นที่น่าพอใจแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือปริมาณขยะที่เกิดจากผลิตภัณฑ์หุ้มห่อนั่นเองไม่ว่าจะเป็นซองพลาสติกกล่องพัสดุซองกระดาษที่มีจำนวนมากจนทำให้ยากต่อการกำจัดรวมถึงมีผลกระทบบางประเด็นในมิติของสิ่งแวดล้อมครับดังนั้นบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับจึงเดินหน้าสนับสนุนธุรกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมโดยจับมือพันธมิตรบริษัทแคเนชั่นไทยแลนด์จำกัดครับขนส่งพวงหรีดสานบุญหรือพวงหรีดกระดาษรีไซเคิลโดยไปรษณีย์ไทยสนับสนุนการจัดส่งพวงหรีดตามที่มีการสั่งซื้อเพื่อส่งความอาลัยหรือแสดงความเสียใจไปยังวัดต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑลครับพร้อมขยายไปยังจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศด้วยบริการที่มีคุณภาพและมาตรฐานเพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดแก่ผู้ใช้บริการครับรวมทั้งจะมีการเพิ่มบริการให้สามารถส่งเงินร่วมทำบุญกับเจ้าภาพไปพร้อมกับพวงหรีดได้ด้วยและสามารถร่วมทำบุญถวายปัจจัยให้กับวัดได้ด้วยบริการธนาณัติและเลือกรับใบอนุโมทนาบัตรได้ผ่านทางอีเมลหรือทางไปรษณีย์ไทยครับซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้เกิดขึ้นจากนโยบายของไปรษณีย์ไทยที่มุ่งเน้นให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าพร้อมกับการรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของบริษัท Carnation Thailand จำกัดที่ผลิตพวงหรีดโดยใช้กระดาษรีไซเคิลและกระดาษจากป่าปลูกทดแทนสำหรับผลิตกระดาษโดยเฉพาะอีกทั้งใช้เทคโนโลยีที่ออกแบบพวงหรีดให้ทันสมัยลดขยะลดภาระทางสิ่งแวดล้อมครับนอกเหนือจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับพวงหรีดทุกพวงจะถูกประกอบโดยคนด้อยโอกาสในชุมชนแล้วก็เป็นการให้อาชีพกับคนยากไร้และยังปันรายได้ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามขนาดและราคาของพวงหรีดเพื่อบริจาคให้กับโรงพยาบาลมูลนิธิและองค์กรการกุศลที่ผู้สั่งเนี่ยสามารถเลือกได้เองจากเครือข่ายองค์กรที่เข้าร่วมอย่างเช่นกองทุนวิจัยมะเร็งโรงพยาบาลจุฬาศิริราชมูลนิธิและยูนิเซฟเป็นต้นครับนายก่อกิจด่านชัยวิจิตรกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกล่าวว่าปัจจุบันไปรษณีย์ไทยในฐานะผู้ให้บริการด้านการขนส่งและการสื่อสารของชาติและเป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อสังคมทุกมิติได้ตระหนักถึงความสำคัญในการนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดโดยยึดหลัก สาม อาร์ ก็คือ reduce reuse และ recycle นะครับโดยกิจกรรมเหล่านี้มีเป้าหมายก็คือการใช้ทรัพยากรให้เกิดมูลค่าและคุณค่าสูงสุดและเป็นต้นแบบให้กับองค์กรแสดงให้เห็นความสำคัญของแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนรวมถึงการรีไซเคิลแบบจริงจังโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นกล่องพัสดุและซองกระดาษซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการให้บริการของไปรษณีย์ครับโดยแต่ละปีจะมีขยะที่เกิดจากกล่องและซองที่ไม่ใช้แล้วจำนวนหลายล้านชิ้นหากใครมีความสนใจนะครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่เว็บไซต์ Facebook Twitter แล้วก็ ไลน์ Official ครับ ปรากฏให้ทุกช่องทางบนหน้าจอทีวีแล้วครับ
ครับ